สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กชายชนะพัฒน์เทศรุณครับ หนูชื่อเด็กหญิงมัชมาฟันเกลือค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาไส้แต้ค่ะ วันนี้พวกหนูจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆกันนะครับ ดินสอแทงถุงน้ำวัตถุประสงค์ในการทดลองช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการคิดและการสังเกตกระตุ้นความสนใจ ให้กับเด็กๆอยากเรียนรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น มาดูอุปกรณ์การทดลองกันนะคะ 1. ดินสอ 2. ถุงพลาสติก 3. น้ำ 4. ยาง มาดูวิธีการทดลองกันนะคะ เอาน้ำเทใส่ในถุงพลาสติก และรัดปากด้วยยาง ดังตัวอย่างนี้นะคะ จากนั้นเอาดินสอ แทงไปที่ถุงน้ำ ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่ง สามารถแทงได้หลายแท่งนะคะ ผลการทดลองจากการทดลองนี้สังเกตได้ว่าน้ำภายในถุงพลาสติกไม่สามารถไหลออกมาได้ เพราะว่าถุงพลาสติกมีแรงยึดเหนี่ยวสูง และมีคุณสมบัติการยืดหยุ่นสูง น้ำจึงไม่สามารถไหลออกมาได้ แต่ถ้าดึงดินสอออกจากถุงน้ำ อากาศจะเข้าไปภายในถุงพลาสติกทำให้น้ำสามารถไหลออกมาได้ พี่ๆสนใจทดลองกับพวกหนูไหมครับ
พี่ทดลองกับน้องได้นะคะมีไหม มีไหม มีไหมโอเคพี่กินอายืนอ่า โอเค ได้ได้ได้ แรงเลยแรงเลยอ้าวเย้